อุณนะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปุยาตายายทุกท่านด้วยนะคะเป็นผมจีดีวิชันมีเช่นเคย วันนี้จะในเกม One Punch Man The Strongest อีกแล้วนะครับผม วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนาะ คือเห็นเห็นไปดูช่องจานเจมา เห็นเขาบอกว่า ตอนนี้เกมตอนนั้นเพิ่ม rate ดบอยู่ก็เลยจะมาลองสุ่มดูถ้าได้ จะว่าเจมเขาเพิ่ม rate ดบจริงเวลา อันนี้เออจะเป็นเถอะพูดพูดไม่ออกเถอะ ไปลุยกันเลยครับผม ผมว่าไม่น่าได้นะเออในใจตอนนี้ไม่น่าได้ เป็นไหมมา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 ไหม โอ้ยไม่มาแล้ว โอ้คอมบุ infinity นะครับผม ที่มาเนี่ยโอเคครับเป็นคอมบุ มาไหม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  ก็ไม่มาแน่นอนนะผม แหมเจ้ากาโร่นี่ ไม่มานะผม เฮ้ แต่ไม่เป็นไรผมวันนี้ถ้าจะมาอัปเดต อันดับที่นะผมโอเค ตอนนี้อันดับผมก็อยู่ที่เท่านี้แล้วโอเคไม่เคยมาตีนะ ต้องป้องกันได้นะครับผมก็ต้องพ่ายแพ้ไปบ้างนะ โอ้โอ้โหร่วงรัวๆเลยเนี่ย ต้องป้องกันได้สองรอบ โอ้ ถ้าบนนี้มันนรก ชัดๆ ไอ้ข้างบนนี้มันมีแต่คนเยอะกันจริงเนี่ยโอ้โห โอ้ จะว่าตาย โอ้โห โอ้โหไม่มีใครว่าถ้าพลังน้อยๆเนี่ยเลย ผมขึ้นไปต่อจากนี้ไม่ได้เลยครับเพราะข้างบนนี้มันนรกมาก จะตีนายคนนี้ก่อนแล้วกัน โอเค ได้รับรางวัล ปี ช่างเถอะ เดียนดับมาเอาดูเรียนไทยนะครับผม นี่เจ้าสกิน งั้น งั้น ตรงนี้สุดตรงนี้โอเคโอเค มา ผม มาดูกันเลย มา ลุกเหมือนกันวันนี้ มา มาอย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามา อย่ามาอย่ามา อย่ามา โอเค โอ้ ห้ามใช้คินนะ โอเคมีมีโทษไนท์นะครับผม เฮ้ย ผมลืมตัวไปลืมใส่เซ็ต ให้แต่พวกอะตอมิกเว้ย งั้นเราก็ช่างมันไปก่อน เดี๋ยวผมจะไปเสร็จใส่เซ็ตทีหลังแล้วกันนะ เออ ผมควรจะได้ไปใส่เซ็ตทีหลังนะครับผม อืมตัวนี้ฟัด damage แล้วกัน คิดว่าน่าจะมา buff damage ได้เถื่อนอยู่พอสมควร โอเค โอ้โห ตีมาก่อนเลยเหรอ อือหือเด็กก่อน โอเคผม มาตอนนี้เปิดอันติใส่เลยทีเดียวเชียว ไม่จะโดนหัดอ๋อติดอยู่หนึ่งตัว มาทีนึง สวนมา ไม่หวั่นไม่หวั่นมากๆติสวนกลับไปครับผมจะได้ขึ้นอยู่ ผมถ้ามันไม่หวั่นไม่หวั่นมากต่อยธรรมดาก็พอนะผม นี่ คือ ติสวนไปหนึ่งดอกครับผม อืม โอ้โห โอ้โห อือหือตีธรรมดามานะ ใช้อันติแล้วผมน่าจะได้สอง เก็บสอนไปนะ เขาควรจะได้ใส่อันติมานะผม แต่ผมไม่หวั่นไม่หวั่นมากหรอก โอเค เพราะผมจะใส่อันติกับไฟใส่ตัวนี้ ให้มันติดสตัน ให้มันไม่ติดสตันนี่ไงวะ โคตรแย่ เปี้ยงโอ้โหตายเกือบหมด ตีธรรมดาพอครับผมเปี้ยง แค่นี้แหละ อือหือ ประเด็นก็คือผมจะใส่เซตอุปกรณ์ก่อนแล้วกันนะ ต้องใส่จะเป็นตัวนี้ผม จะไปเซตนักดาบ อ่ามันไม่ได้พีตอนไหนเนี่ย ก็เป็นความไวแล้วกันนะ ความไวผมว่าผมมีสองอันที่จะนั้นได้ ใส่ให้มีต้นไม้เป็นคนที่ไวที่สุด ตามมาต่อด้วยอะตอมิกนะผม แต่ในฟรีนี่ผมจะใส่ให้เป็นเจ้าด้วนแล้วกันนะ มา อืม ช่วยต่อหนึ่งทีครับผม โอเค ลุยรอบต่อไปครับผม ตัวดูตัวนี้ตัวนี้นะผม เขาจะเอาไง เขาจะเอายังไงครับผม อันนี้เราก็ไม่รู้แน่ใจนะ โอเค โอเค อืมฮะ ฮะอ๋อนี่มีตัวไหน มองไม่ชัด อืม จะได้ buff damage เหมือนเดิมครับผม เอาไปแทนพิกโรนะเพราะเราจะเอาไป buff damage นะครับผม โอเคยืนหน้าเลย ไม่ตัวไหนยืนหน้าจะอือหือ เห็นแล้วแบบรู้สึกเจ็บๆ หืดขึ้นคอนะผมเมื่อกี้ เห็นไปแล้วก็หืดขึ้นคอเหมือนกันนะ ติดครับผม น่าจะติดจะโดนหัดหลายตัวอยู่นั่นไง คิดไว้แล้วมันอยู่ในด้านคำนวณครับผม พอดีฉลาดเกิน โอเค อืม อะตอมิดอันติไปนะผม เปี้ยง ตายไปสอนศพนะ เด็ดบอกว่าไม่หวั่นไม่หวั่นว่าอันติซ้ำเติมเข้าไปอีกนะผม ตายทั้งแถบ ธรรมเตอร์เราอันติซ้ำเติมมันเข้าไปอีกทีดิ นี่ มีตัวไหนอันติไปแล้วผมเปี้ยง รับชัยชนะอย่างสวยงาม ตอมิดระบาดแรงเกินไปนะครับผมทำให้ทีมเขาตายหมดเลย <laughs> เรียกว่าชมตัวเองนะ เขาเรียกว่าชมตัวเองนะครับผม อันนี้จะเอาเป็นพิกโกโลมาแล้วกันนะ รับไปอาหารทันทีนี่แหละ อ้าวใช่นายคนเดิมปะเนี่ย เฮ้ยมีมีทินนะเนี่ยที่เป็นนายคนเดิมอ่ะ เอาพิกโกโลไปยืนหน้าครับผม ต้องเอามาแทนให้เมทัลไนท์แหละ ใช่นายคนเดิมหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ ยังไง เขายังไง ขาดมา โอเคโอเคเก็บเข้าไส้อยู่เหมือนกันนะผม จะจะอันติสวนขึ้นกลับไปครับผม จะดูหาไปแค่ตัวเดียวโอ้โห ใจคุณทำด้วยอะไร โอ้เขาไป ฮะเอา ฮะ ใช้ชุดเดทนั่นเหรอนี่ ตัดพลังงานเราไปแล้ว เด็ดเขาอันติสวมาอีกอืม คุณตอนเขาน่าจะได้อันติซับนะครับผม โอ้โหบาดเจ็บแพ้ยับแพ้ยับ อือหือ ราชาใต้ดิน เป็นเป็นตีธรรมดานะครับผม และ วิ่งมาซ้ำเติม ถึงกับลงไปนอนในบ่อ ให้ผมมาสุ่มหน่อยแล้วกัน โอเคครับผมได้สกิลของมัดสายฟ้า ไม่ได้แล้วรัวๆไปเลย ได้ของอากาศหวานนะ พลาสติกอากาศหวาน นี่ครับผม ก็ยังไม่มีอะไร ฮะเมื่อกี้เป็นของบูลอสนะ อะไรอ๋อ ทำไมผมได้ของตัวที่ผมไม่ได้ใช้วะเนี่ย เฮ้ย ถามจริง โอ้โห แล้วรัวรัวรัว เฮ้ยเมื่อกี้มันตัวอะไรก็ไม่รู้ รัวเลยรัวเลย อืมอืม อืมไม่ได้ใช้ อืมไม่ได้ใช้อีกแล้ว มาดิ มาดิตอมมีต้องมาแล้วแหละงานนี้ จะมาไหมผมว่าไม่น่ามานะครับเนี่ย โอ้โหหมดด้วยเทนทอมัตเตอร์โอ้ สบายใจนิดนึงนะผมอือหือตัวที่เราได้มามีตัวอะไรบ้างเนี่ยช่างมันเถอะ ได้เทนท็อปมานะผม เทเลอร์อันตินะโอเค สุ่มไปตั้งหลายรอบได้ได้อยู่ตัวเดียว อะไรที่ยอดแย่ครับ <laughs> ต่อครับผม เขาจะเอาไงเขาจะเอาไง เออมีตัวไหนครับผม นี่เอาตัวนี้ไปนะ โอ้ โอ้เราจะทีมใส่กันก่อนนะ เจองานนะผมมีงานเข้านะ จะทีมใส่กันก่อนแบบนี้ก็แบบ สุดใหญ่นะครับผม สุดใหญ่พอสมควร แต่พอดีผมไม่หวั่นไม่หวั่นมามากอยู่แล้วครับผม โอเคทางนู้นเขาเอาไงเอ่ย พร้อมแล้วนะ ยังไงโอ้โหปลาหมึกเปิดคนแรกเลย นะผม เนี่ยครับผมปลาหมึกเขา เอา เปิดมาผมโดนตัดพลังงานสอน ด้วยพลังอำนาจ อือหือ ไม่เข้าเท่าไหร่นะ จะเย็นใส่ตัวนี้กันนะผมเปี้ยง ติดขี้นะ เนี่ย นี่ผมต้องบิด ปาดอันติ เลยกลัวอะไร ติดขี้เว้ย เอาไงครับผม อืม ต่อยด้วนเลยนะโอ้โห แบบมันรู้ว่าด้วนด้วนเป็นตัวอันตรายอะไรอย่างงั้น แต่โทษทีว่ะเฮ้ย ด้วนไม่ใช่ตัวที่อันตรายที่สุดเทนท็อปตัวนี้ผมก็ แก่น เดี๋ยวว่าแข็งแกร่ง ต้นได้ต่อยอีกรอบผมอยากให้เขาได้ต่อยอีกรอบ แทนท็อปเปิดอันติไปเมื่อกี้แบบ ผมคือพลาวเวลาใจแทนท็อปสามดาว อะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะ อาจจะอึ้นแบบนั้นก็ได้เออ ใครจะคิด ต่อยพิกโกโลนะผม เอาไงเขาเปิดอันติมาแน่นอนผมจะพลังงานเราเหลือเฟือ อ่ะตอนนี้ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน แทนท็อปเรายังไม่ตายผมยังถึกอยู่ยังถึกจนทน ค่อนข้างถึกทนมากครับผมแทนท็อป เดี๋ยวตอนนี้เขาจะเอาไงครับผม หืม หืม น่าจะเปิดอันติเลยไหมหรือว่าจะตีธรรมดา โอ้เปิดอันติเลยครับผมแทนท็อปเขาว่าไม่ไหวแล้วจ้า เนี่ยว่ากินส่วนไปอีกหนึ่งทีครับติดรุนหันไปสอนตัวนะ พิโกโลพิโกโลเขาว่าไง จับตุ้ม ติดเปี้ย เนี่ยวะอันติไปอีกหนึ่งสเต็ปแล้วกันนะครับ อาจจะแพ้ก็ได้เนี่ย จะแพ้ไหมเนี่ย แพ้เปล่าจะแพ้เปล่า นี่คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่าจะแพ้ไม่แพ้ คือคือแพ้นะนี่ เกมพลิกเกมพลิกเกมพลิก โอ้ย ติดไฟตาย ไม่ไหวจริงๆผม งั้นคลิปนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมบายครับ